วันนี้หนูจะมา unbox กล่องโอริโอโร อันนี้เราเล่นเฉยๆนะทุกคน อย่าดราม่า เออ มันก็จะมีแบบที่ฉีกแบบนี้ด้วย อันนี้คือตัว secret เราอยากได้ secret ตัวอื่นจะไม่มีโชว์อีกแล้ว อันนี้คือตัว secret เอ้ย มีโชว์นี่ไง เนี่ยตัวอื่น สมมุตินะทุกคน เนี่ยตัวอื่น อันคือตัว secret เป็นกล่องสีน้ำเงิน เรามาแกะกันเลย ขอใช้ขาหนีบเอาไว้นะทุกคน จะมาเปิดกัน เขามีรอยประมาให้ด้วย อุ๊ย ฉีกเลย ไม่ขาดด้วยนะทุกคน ดีมากเลย ทิ้งไว้ก่อน ค่อยเก็บ <laughs> ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู บล็อกนี้ไม่มีการ์ดนะ ไม่มีการ์ดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยโฆษณาทำไมเสียงดังจังวะ ทุกคน ซองน้องจะเป็นแบบนี้ มันจะมีอยู่สามซอง เราจะมาเปิดกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไร ทุกคนเราได้ตัว secret secret เย้ เราได้ secret ค่ะทุกคน เราจะมากินกันเลย อร่อย อืม อร่อย เราได้ตัว secret นะทุกคน เราเล่นอะไรเนี่ย อร่อยมาก โอเค บ๊ายบายนะคะ ไปหาซื้อมาได้นะ หลายคนก็ยังไม่เคยกิน ก็อาจจะมีบางคนนะคะที่ยังไม่เคยกิน แต่ใครที่เคยกินแล้วบอกเลยว่าอร่อยมาก เราเป็นคนชอบกินโอริโอไง แล้วคือแบบตุนโอริโอไว้แบบเป็นกองอ่ะ เป็นแบบเป็นตะกร้า เราชอบกินโอริโอมาก และนี่เพิ่งซื้อมา แล้วเพิ่งมาแกะนะคะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมีอะไรอีก เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ บ๊ายบาย